ภาษาใจภาษากาย
ทุกคนครับเราจะเงียบปล่อยให้สถานที่ตรงนี้มีแค่เขาสองคน
ไม่
เออ
เราอะปกติเราเราบอกรักกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้บอกกันด้วยคำพูดเท่านั้นเองเออ
ใช่ใช่
เราต้องเงียบไว้ก่อนเราต้องเงียบ
คือเอาจริงนะตอนนี้เราสองคนกำลังเลี่ยงกันอยู่เข้าใจไหมเราเราเขิน
สมมติ
อุตส่าห์ให้โลกนี้มีแต่เราสองคนอ่ะ
แหมเก่ง
สมมติสมมตินะสมมติ
ครับ
ตรงเนี้ยไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีใครหรอกโหเต็มเลย
คุณคุณอยู่กันสองคนใน moment moment ที่คุณแบบเหนื่อยท้อต้องการความรัก
ครับ เอางี้
ต้องความต้องการความเข้าใจ
เป็น อาทิตย์บอกรักก้องภพแล้วกัน
ไม่เอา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 
ไม่เอาด้วยเหรอ
เอาตัวตนเอาตัวตน
เอ๊ะ
แต่ขอแค่เราต้องเงียบหมดเลยนะพร้อมเริ่ม
เอาไม่สบายใจไม่สบายใจต้องมีเสียงภาคด้วย คิดคิด มามา
โอ้ย
ช่วงนี้ผมเหนื่อย ให้กำลังใจผมหน่อย
ไม่เอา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 
เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
สมมติว่าเดี๋ยวก็ขึ้นเวทีแล้วอะไร
อะไรนะมันคืออะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
เราไม่เราเราต้องไม่เดินอย่างนั้น
เฮ้ย
เป็นอะไร
พี่ก็ไม่เก็ตว่าอะไรเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ววะ
เอองงมากเลย
เออ เพราะแต่เขาแต่ละคู่มันก็จะมีฟีล
เดี๋ยวก็ขึ้นไงเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วอะไร
เอออันนั้นคือการบอกรักค่ะพี่คิวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นไงเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก็ขึ้นไงเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว มันรักกันยังไงวะ
ไม่แบบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อให้กำลังใจ เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่การบอกรักมันคือการให้กำลังใจค่ะเมื่อกี้
เออ
เขาบอกว่า
ต้องบอกรัก
คำว่ารักเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะพี่
โอ้
เอางี้
ย
มันแมนเลยคุณรักเขาป่ะ
เอารักพี่พี่
รัก รักเขาถ้ารักเขาก็บอกเขาไม่ต้องมองหน้าผม ไปบอกเขา
เอาจริงตอนนี้พี่เขินอยู่เว้ย
เออ
ว่ามา
อย่าเขินนะ
อ่ะ
อย่าเขินนะ รักนะ
โอ้ครับ
เขาไม่เขินแต่ดิฉันเขิน
เออ
นี่คือผมก็ไม่เขิน
แทน
เออขอโทษนะ หูแดงหูแดงหูแดง
เอาละ
หูแดง หูแดง
โอ้ยเอาเหรอ
หูแดงหูแดง
หูแดงอ่ะ
เออ พวกแกพวกแกไม่ต้องเขินกันหรอกฉันเขินแทน